สวยไหม ชอบเลยบ่ บรรยากาศเช้าๆครับผม เร็ว
ไปกับพี่ไหม ขี่รถมอเตอร์ไซค์ ไปกับพี่ไหม ลอยมอเตอร์ไซค์ก็ซิงมอเตอร์ไซค์ก็เดินทางไปที่ไหนก็เร็วคล่องว่องไวจะลงลงไว้จะลงลงไว้ยาไปไปไป